เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูติน ได้สั่งการให้กองกำลังนิวเคลียร์ของประเทศอยู่ในภาวะตื่นตัวสูง จากคำสั่งของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูตินของรัสเซียที่ให้กองกำกองทัพนิวเคลียร์เตรียมพร้อมระดับสูง สร้างความวิตกว่าสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนจะลุกลาม เพราะถ้าหากมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์ก็อาจจะดึงสหรัฐอเมริกาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย สภาพของการสู้รบก็จะไม่แตกต่างไปจากสงครามโลกครั้งที่สอง และสุดท้ายสิ่งที่ผู้คนทั้งโลกกังวลมากที่สุดคือจะมีโอกาสเกิดสงครามนิวเคลียร์หรือไม่มากน้อยแค่ไหน สวัสดีผู้ชมและผู้รับฟังทุกท่าน พบกับรายการ WU Worldwide กับผมผู้บรรยาย นายรุสกีดอรแม จากสำนักวิชาศิลปศาสตร์ วันนี้จะมีการวิเคราะห์เกี่ยวกับสงครามยูเครนรัสเซียที่เกิดขึ้นและกำลังดำเนินไปในเวลาปัจจุบันนี้ มีความเสี่ยงที่สงครามจะบานปลายกลายเป็นสงครามนิวเคลียร์หรือไม่มากน้อยแค่ไหน เราจะมาวิเคราะห์ข้อเท็จจริงกันครับ
จากสถิติของสถาบันวิจัยทางยุทธศาสตร์แห่งกรุงสต็อกโฮล์ม เปิดเผยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้าประเทศที่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ คือ สหรัฐ รัสเซีย สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส จีน อินเดีย ปากีสถาน อิสราเอล และเกาหลีเหนือ มีหัวรบนิวเคลียร์รวมกัน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย หัวรบ ซึ่งประจำการพร้อมที่จะใช้ทันที สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ หัวรบ และสำรองพร้อมใช้อีกประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หัวรบ มากพอที่จะทำให้โลกทั้งใบนี้พินาศ รัสเซียมีคลังอาวุธนิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยในปี สองพันยี่สิบสอง สหพันธ์นักวิทยาศาสตร์อเมริกัน หรือ Federation of American Scientists ประมาณการว่ารัสเซียมีหัวรบนิวเคลียร์อยู่ ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หัวรบ ซึ่งลดลงจากปีที่แล้วอยู่ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด หัวรบ เป็นจำนวนนิวเคลียร์ที่มากที่สุดในโลก รองลงมาคือสหรัฐอเมริกา ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบแปด หัวรบ แต่รัสเซียมีหัวรบนิวเคลียร์ที่พร้อมปฏิบัติการน้อยกว่าสหรัฐ ตามรายงานของ บี บี ซี ระบุว่าจากจำนวนหัวรบนิวเคลียร์ทั้งหมด ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หัวรบนั้นมีหัวรบที่ปลดระวางไปแล้วประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หัวรบ ส่วนที่เหลืออีกราว สี่พันห้าร้อย หัวรบ ส่วนใหญ่เป็นอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ ซึ่งใช้ยิงเป้าหมายในระยะไกล ส่วนที่เหลือเป็นอาวุธนิวเคลียร์ขนาดเล็กและพลังทำลายล้างน้อยกว่าสำหรับการโจมตีระยะใกล้อย่างในสนามรบหรือในทะเล โดยทีมวิจัยได้ประเมินกำลังนิวเคลียร์ จำนวนหัวรบ แผนการทำสงคราม และเป้าหมายของทั้งสองประเทศ โดยใช้ข้อมูลที่มีอยู่ในขณะนั้นเพื่อสร้างแบบจำลอง และพบว่าหากเกิดสงครามนิวเคลียร์ระหว่างสหรัฐอเมริกาและรัสเซียเกิดขึ้นจริง อาจจะทำให้ผู้คน สามสิบสี่จุดหนึ่ง ล้านคนนั้นเสียชีวิตในทันที และอีก ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านคนได้รับบาดเจ็บภายในไม่กี่ชั่วโมงแรกของการทำสงครามนิวเคลียร์ การให้สัมภาษณ์ของโฆษกรัฐบาลรัสเซียบ่งชี้ว่าโอกาสที่อาวุธนิวเคลียร์จะถูกนำมาใช้ในสงครามในครั้งนี้มีความเป็นไปได้ และโฆษกทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียยังไม่ปฏิเสธเรื่องที่รัสเซียอาจพิจารณาการใช้อาวุธนิวเคลียร์ โดยกล่าวว่ารัสเซียมีแนวคิดเรื่องความมั่นคงภายในประเทศและเป็นแนวคิดสาธารณะ ดังนั้นหากมีภัยคุกคามที่ชัดเจนต่อประเทศเมื่อไหร่ เมื่อนั้นอาวุธนิวเคลียร์จะถูกนำมาใช้เพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางของรัสเซีย แต่ถึงกระนั้นทางรัสเซียยังตระหนักดีว่าหากรัฐบาลเครมลินเริ่มมาตรการการใช้อาวุธนิวเคลียร์เป็นฝ่ายแรกเมื่อใด ทุกที่ทุกอย่างจะถาโถมเข้าหารัสเซียในทันที และการคำนวณผิดพลาดเพียงน้อยนิดอาจทำให้ทุกอย่างบานปลายอย่างไม่หยุดหย่อน จึงทำให้ปูตินจำเป็นต้องคิดให้ถี่ถ้วนก่อนลงมือทำ และในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเมื่อนักข่าวถามชาวอเมริกันควรกังวลเกี่ยวกับโอกาสของการเกิดสงครามนิวเคลียร์มากน้อยหรือมากน้อยแค่ไหนหรือไม่ประธานาธิบดีโจไบเดนตอบทันทีว่าไม่ อย่างไรก็ตามเชื่อกันว่าในวันที่ประธานาธิบดีปูตินประกาศการเตรียมพร้อมรบด้านนิวเคลียร์ต่อเจ้าหน้าที่ระดับสูงทางการทหารเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เป็นการเตรียมพร้อมหัวรบนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธี ซึ่งมีอานุภาพรุนแรงน้อยกว่าหัวรบนิวเคลียร์ด้านยุทธศาสตร์แบบที่โลกเห็นที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ แต่ถึงกระนั้นมันก็อาจจะส่งผลสะเทือนที่รุนแรงมากพอที่จะลากพาโลกเข้าสู่ระเบียบหรือความวุ่นวายใหม่ที่ไม่มีใครคาดเดาได้อีกต่อไป
โดยสรุปแล้วอาวุธนิวเคลียร์มักจะเป็นอาวุธในเชิงปกป้องเอกราชของประเทศมากกว่าที่จะใช้โจมตีเอกราชของผู้อื่น ดังนั้นหากรัสเซียไม่มีเหตุผลมากพอที่ใช้โอกาสที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์ ความเสี่ยงที่จะเกิดสงครามที่บานปลายนั้นก็น้อยลงตามไปด้วย แต่ก็ขึ้นอยู่กับความคิดของชายที่ชื่อว่าวลาดิเมียร์ปูติน ว่าเขาจะยุติสงครามโดยเร็วหรือจะยกระดับสงครามให้รุนแรงขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเอง